แกอย่าคิดนะว่าการที่แกอยู่โมเดลลิ่งเดียวกับพี่แอม แล้วแกจะมาพูดจาแบบนี้กับฉันได้ สำหรับฉัน แกมันก็แค่อีบทกลอนเด็กบ้านนอก ที่เคยกลัวจนก้มไปกราบรองเท้าฉันไง จำได้ไหม
จำได้สิคะ เพราะรองเท้าของคุณนี่แหละ ที่ทำให้ฉันไม่โกรธเวลาที่คุณแสดงกิริยาไม่เหลือความเป็นนางเอกต่อหน้าฉัน รองเท้าของคุณ ทำให้ฉันคิดได้ว่า รองเท้ามันก็ต้องอยู่ที่เท้า จะเอามาใส่ที่หัวก็ไม่ได้ มันก็เหมือนคนนิสัยต่ำ ต่อให้แสดงกิริยาความเป็นนางเอกยังไง นิสัยก็ยังต่ำอยู่ดี
อีบทกลอน
และถ้าเราไม่อยากต่ำก็อย่าทำตัวต่ำอย่างเขา
อย่า
แกกล้าทำแม่ฉันเหรอ
แกอีกคนนึง หยุดเอาสิวะกูไม่ใช่นางเอกกูไม่ต้องตอแหลมาเลยไม่ใช่ตัวแสดงแทนไม่ใช่สลิงถีบจริงเตะจริงมาเลย
เฮ้ยตับกันล่ะ ใช่ไหม หยุด หยุด อย่านะอีกดโอ๊ยมานี่ แกอีกคนหนึ่งมานี่ โอ๊ย อีบทก่อน แกกล้าตบฉันเหรอ กล้าสิทำไมฉันจะไม่กล้า ในเมื่อฉันก็มีมือเหมือนกัน เมื่อก่อนที่ฉันไม่สู้คุณเพราะว่าฉันเห็นว่าคุณเป็นรุ่นพี่ แต่ตอนนี้ถ้าคุณทำฉัน ฉันก็จะทำคุณเข้ามาเลย
ปากดีนักใช่ไหมมึง ปากดีนักใช่ไหม
เอ๊ะ พี่แอลมาทำอะไรห้องนี้เหรอคะ
ก็มาดูเด็กฉันแต่งหน้าไง
อ๋อ ถ้าหมายถึงว่าห้องแต่งหน้าของน้องเรนกับบทกรเนี่ย เขาย้ายไปห้องที่ dressing room 3 แล้วค่ะ
ปากดีนะปากยังจะกระโถน
โอ๊ย นี่ หลีกเลยนะ
พี่จะรีบเข้าไปทำไมคะ เรนเนี่ยเขาเป็นนางเอกเขาไม่ทำอะไรเด็กของพี่หรอก
ถ้าเด็กเธอมาทำอะไรเด็กฉันนะเธอเจอฉันแน่
ไม่ให้เข้าหรอกไม่ให้เข้า ไม่
ไป